รู้สึกยังไงครับผมที่เอ่อได้รู้ว่าจะได้ไปแสดงโชว์ที่เกาหลีครับ
โอ้โหทางการมากเลยอะ
เอาเป็นพิธีกรแล้วต้องสัมภาษณ์จริงจัง
จ้า
<laughs>
รายการคุยกับกัส
คุยกับกัน
อืม
เออ
<laughs> แล้วเดี๋ยวสักพักคุยกับใส่
อ่าถูกต้อง <laughs> มีแค่นี้แหละอะไรนะเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ให้หน่อยดิพี่
เสียงเอฟเฟกต์อ่ะ เออเบาๆ
ไม่มีเอฟเฟกต์เลยว่ะ
อืม
อืม
ก็ดีใจค่ะ รู้สึกว่าแบบแบบตัวเองก็โชคดีเหมือนกันที่แบบเออได้ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศบ่อยเนาะอย่างที่ทุกคนติดตามหนูว่าแบบเออหนูก็ก็ก็งงเหมือนกันว่าแบบได้มีโอกาสไปแบบไปร้องเพลงที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
เออ อืม
พอได้ไปเกาหลีก็เป็นแบบประเทศที่เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันความยากก็คือเขาให้เป็นแบบนางเอกลิเก
อืม
ซึ่งใส่ก็ไม่เคยเป็นนางเอกลิเก แต่ว่า
เออ
โชคดีไปคือยังไม่ต้องร้องนะคะเอ่อเพราะว่าเหมือนเหมือนไปที่นู่นเขามีปัญหาเรื่องเทคนิคอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นการโชว์ศิลปวัฒนธรรมไทยก็เลยเล่นเป็นแบบ
ลำอย่างเดียว เออล
รำไทยอะไรเงี้ยค่ะเรื่องจันทโคลบเราก็เล่นเป็นโมรีไม่รู้ทุกคนดูหรือยังนะ
อืม
ดู
เออแล้วก็มีฉากอุ้มด้วย <laughs> ไม่ได้บอกทุกคน <laughs> ห่วงไหมห่วงไหม
โดนโจรลักพาตัว
ำเออ
โดนอุ้มเฉยเลย
โดนอุ้มเหรอ
ผมผมไม่ได้ดูครับผมไม่ได้ดู
เอาไปกันไม่
อ้าว
โดนอุ้มโดนอุ้มที่เกาหลี
ไม่ไม่
ผมไม่ได้ดูฉากนั้นครับ
ไม่อะ
ค่ะ
แล้วคนที่มาอุ้มคือใครอ่ะ
คนที่อุ้มอุ้มเหรอคะก็เป็นผู้หมวดในนั้นเหมือนกันค่ะก็คือเล่นเป็นเล่นด้วยกันใช่
อ๋อ
สีโพธิ์ดำ
ใช่จะเป็นสี่คนเดี๋ยวเล่าเลยเราต้องเล่าหมดเลย <laughs> ก็เออ
เอาเอาพอสเคปก็ได้อ่ะ
อ๋อไปไปด้วยกันสี่คนใช่ไหม
ใช่ ไปได้ ที่แสดงอะค่ะจะเนื้อเรื่องจะเป็นสี่คนใช่ก็เหมือนตัวโจเป็นโจรนะคะจะมาลักนางเอก
อ่า
เออ
ไปอะไรเงี้ยค่ะเออ
อืม
ใช่ก็ก็ประมาณนั้นก็
เออ
ก็สนุกดีค่ะไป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 แสดงที่ต่างประเทศเนาะก็
อืม เออ
เออแต่มันค่อนข้างระยะเวลาหลายหลายสัปดาห์สองอาทิตย์นานอยู่
น่าน่าจะไปนานนานที่สุดแล้ว
นานที่สุดละตั้งแต่ไปต่างประเทศใช่อืม
ที่ที่ไปต่างประเทศใช่ไหม ดีใจไหมที่ได้ไปเกาหลีครับ
ดีใจ
อ่าบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ใช่ <laughs> เสียงเล็กเลย
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับเกาหลี
หนาวค่ะหนาวมาก
ทำไมไม่เอาความหนาวมาฝากหน่อยครับตอนนี้ผมรู้สึกร้อนมาก
<laughs> ที่นี่อบอุ่นเกินนะ
อบอุ่นเกิน
ใช่
อ่าไปเกาหลีเนี่ย
จ้ะ
ได้กินอาหารเกาหลีอะไรที่คิดว่าอร่อยที่สุด
ปิ้งย่างอืม
กินที่นี่ก็ได้มั้ง ต้องไปถึงเกาหลีเลยเหรอที่เขาค้อก็มีนะรู้สึกอ่ะ
เออพี่การไม่ได้กิน
ได้กินเหมือนกันเลยหมูเกาหลีอ่ะ
ปิ้งย่างปิ้งย่าง
เออ
เออกินเป๊ะเป๊ะเลยนะรสชาติอ่ะกิมจงกิมจินี่เหมือน
แต่ เออ
เออกิม
กันเลย
พี่การแล้วเดี๋ยวคิดฉาเห็นหนูกินปุ๊บอีกวันจะกิน
จิ
เอาจริงไม่ได้อยากกินหรอกแต่ไม่อยากออกจากห้องพักมันมันไกล
เลย อ่า
ก็เลยกินแค่ตรงนั้น <laughs> มีเกาหลีพอดีนะอร่อยอร่อยแต่อร่อยจริง
ใช่ แต่ใส่ใส่เป็นคนไม่ชอบกินอาหารเกาหลีแบบ
อืม
รู้สึกว่ามันเหมือนแบบไม่ไม่ถูกปากเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามีปิ้งย่างที่แบบโอเคเรา
อืม
happy